ล้างแบล็คเบอร์รี่กันค่ะพี่น้อง จะไปเฮ็ดแยมเนาะค่ะเนาะ ตอนแรก ตอนแรกอันนึกว่าอันสิบ่ สิบ่ค่อยได้หลาย แต่มันมันมีหลายอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอันที่ข้ามข้ามเก็บเอาส่ำนี้ก็พอ เพราะว่าอันบ่เคยเฮ็ดเนาะ อันสิเอามาลองเฮ็ดแต่แรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าเออเอาส่ำนี้ก็พอ ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดแยมว่ามันน้อยแต่เก็บไปเก็บมามันหลายค่ะพี่น้อง ก็ล้าง เฮ็ดแยมก็ได้ก็อาจจะได้กระปุกน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ลองดูลองดู นะลูกใหญ่ก็มีเลยค่ะพี่น้อง ได้หลายอยู่ได้ละค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะพี่น้องได้ตะแกรงหนึ่งพอดีเนาะค่ะ ไปเดี๋ยวลงมือทำแยมกัน อันก็จะเอาใส่หม้อเนาะค่ะพี่น้อง ใส่หม้อแล้วก็ อ่า เปิดไฟไว้เนาะ หมายถึงว่า <laughs> เปิดไฟไว้ให้มันอันนั้น เซตในหม้อนะคะพี่น้อง โอ้ ได้ครึ่งหม้อด้วยล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย จ้ะ ก็สิเปิดไฟไว้ให้มันอันนั้นสุกๆๆไปเรื่อยเนาะค่ะ แล้วจั่งค่อยใส่น้ำตอกน้ำตาลเนาะค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดตามประสาอันเองเด้อค่ะเด้อ ตามประสาเมียฝรั่งผีบ้านี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องค่ะ เปิดไฟไว้กลางๆให้มันอันนั้นไปเรื่อยเนาะค่ะ อ่ะเดี๋ยวถามมาเบิ่งเนาะว่ามันสิเฮ็ดเป็นบ่เมียฝรั่งคนนี้ <laughs> เฮ็ดแยมเป็นคือหมู่เพิ่นบ่เฮ็ดตามประสาเฮาล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวใกล้สิได้แล้วพี่น้อง หมายถึงว่า อ่า มันใกล้สิได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันว่าอันสิใส่น้ำตาลแล้ว อันสิกะเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องน้ำตาลก็ได้ คือว่าคันมันบ่ถึงก็จั่งค่อยใส่ใหม่ กะเอาทุกอย่างนะคะ ทำตามความคิดเรา ปกติตอนอยู่อัน อันอยู่อันอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ อันเคยเฮ็ดอ่า แยมสับปะรดเนาะค่ะ แยม แยมบักนัดเนาะค่ะ ตอนนั้นอันอยู่ภาคใต้บักนัดมันหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บักนัดมันหลาย บัก บักนัดจากสวนแบบสดๆน่ะเนาะ เราไปซื้อนำเขามันถูกไหมค่ะ หน่วยละห้าบาทสิบบาทไหม หวานหวานหอมหอมเนาะ บัดทีนี้อันก็มาเฮ็ดแยมเนาะ แต่ก่อนก็เฮ็ดแยมสับปะรดกิน เฮ็ดไว้แต่กินเองเนาะ ตอนนั้น ตั้งแต่สิบปีที่แล้วพู้นล่ะค่ะพี่น้อง บัดทีนี้อันก็บ่เคยเฮ็ดแยมอีกพอเทื่อเลย นี่เพิ่งมาเคยเฮ็ดแยมอันนี้ เบล็คเบอร์รี่เทื่อแรกเนาะ เดี๋ยวสิตุ๋นไปเรื่อยๆสิให้อ่า คล้ายๆกับว่าว่า ค้างไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ให้มัน ให้น้ำมันลดลง อันว่าต้องใส่เกลือนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง มันสิได้มีรสชาติเนาะ สิได้มีรสชาติ เดี๋ยวทำมาเบิ่งตอนมันสุกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอันก็สิค้างไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ค้างให้มันอันนั้นไปเรื่อยๆเนาะ ให้น้ำมันบกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เริ่มเป็นแยมไปเรื่อย อันว่าก็คือสิได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวอันสิปิดไฟแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นเนาะค่ะเนาะ ปิดไฟแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วจั่งค่อยไปมาตักใส่ขวด เตรียมขวดไว้ เตรียมขวดเปล่าไว้ เตรียมขวดโหลเปล่าไว้ แต่ว่ามันต้องหลายกว่านี้อยู่แล้วล่ะเนาะ อาจจะได้สองขวดของตัวนี้ อันจะปิดไฟแล้วก็ปล่อยไว้มันเย็นเนาะค่ะพี่น้อง แล้วจั่งค่อยมาตักใส่ขวดกันเนาะ รสชาติผ่านเลยค่ะ อันใส่เกลือนำน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บแซ่บอยู่ค่ะ ผ่านอยู่ สรุปเนาะค่ะพี่น้อง ที่อันเฮ็ดแยม เบล็คเบอร์รี่ป่าเนาะค่ะ ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ได้ อ่าแซ่บอยู่เนาะค่ะพอดีอันปล่อยให้มันเย็นเนาะค่ะพี่น้องแล้วอันก็เลย ตักใส่ขวด แต่ว่าแบล็คเบอร์รี่ป่ามันจะ มันจะ มีเม็ดน้อยๆนิดนึงเนาะค่ะ สำหรับคนที่บ่ชอบแบบเม็ดๆน่ะ ปกติอันก็บ่ชอบแต่ว่า อันลองเฮ็ดเทื่อแรกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปีหน้าต้องคันสิเฮ็ดต้องเก็บราสเบอร์รี่ป่าดีกว่าเนาะนี่ ได้อ่าเกือบสองกระปุกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันใส่ขวดโหลไว้ ขวดโหลหน่อย อันนี้ก็ใส่จะว่าเกือบเต็ม สรุปก็โอเคแซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันสิมีข้อเสียที่ว่ามันจะมีเม็ดเม็ดเมล็ดน้อยๆเนาะสำหรับคนที่บ่ชอบเนาะแต่ว่าพูดถึงอันก็บ่ชอบคือกัน แต่ว่าอันลองเฮ็ดปีเทื่อแรกซื่อๆเนาะค่ะเนาะ แต่ปีหน้าคันอันสิเฮ็ดอันจะอาจจะเก็บราสเบอร์รี่สีแดงดีกว่าเนาะค่ะมาเฮ็ดแบบจั่งค่อยมันบ่มีเม็ดเนาะแบบนั้น แต่ว่าที่อันเฮ็ดแบล็คเบอร์รี่ก็เพราะว่าอันผ่านจักรยานไป อันเห็นมันหลายเนาะมื้อหลังอันก็เลยไปเก็บเนาะค่ะพี่น้อง เอาค่ะ แค่นี้ละค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ